สวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูก็จะนำเรื่องราวของ เลขทดลองออกนะครับมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ เปลี่ยนเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม เอาละครับก่อนจะไปรับชมคลิปก็รบกวนเมตตากดติดตามนะครับคำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือนะฮะใช้นิ้วจิ้มลงไปให้หายเป็นสีแดงจากนั้นก็กดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์แชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะฮะหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับและที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะฮะเวลาหนูลงคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอก็จะไปแจ้งเตือนที่หน้าฟีด YouTube ของทุกท่านนะครับคุณผู้ชม ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนจะไปนะครับรับชมกันนะครับเลขทดลองออกนะครับผมมีข่าวสารดีๆนะครับจาก ทางช่องนะครับ ข้อมูลที่น่าเชื่อถือมาฝากคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ฉลากดิจิทัลนะครับสิบล้าน กว่าฉบับนะครับก็เหลือไม่มากแล้วนะฮะคุณผู้ชม ก็นะครับท่านใดที่ต้องการก็คือเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ และนะครับโครงการคนละครึ่งนะครับ ของนะครับรัฐบาลนะครับที่ช่วยเหลือในขณะนี้นะฮะก็มีการ ลงทะเบียนไปนะครับเมื่อวานวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะก็ถือว่า เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชม คนละครึ่งเฟสสี่นะครับท่านที่ได้ก็เข้าไปยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังนะฮะส่วนคนใหม่นะครับก็เข้าไปที่ Google นะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 นะครับคนละครึ่ง ดอท คอม นะครับก็จะมี การให้กรอกข้อมูลนะครับเป็นตามระบบ ของ เอ ไอ เลยนะฮะคุณผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับการคำนวณนะครับของเลขทดลองออกนะครับ ก่อนจะไปนะครับการคำนวณนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ผลฉลากในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันก่อนนะครับผมต้องขออนุญาตเขียนลงกระดาษนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเซตอุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะครับ ผลฉลากนะครับในงวดวันที่หกนะครับสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับได้แก่นะครับหมายเลขที่ผมจะระบุดังนี้เลยนะฮะคุณผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับผลฉลากกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับขอใช้เป็นนะฮะตัวย่อนะฮะคุณผู้ชม รางวัลที่หนึ่งนะฮะได้แก่หมายเลขสามสาม หนึ่งห้า แปดสาม ต่อมานะครับเป็นรางวัล เลขท้าย สองตัวนะครับ ได้แก่หมายเลข สี่สอง ต้องขออภัยนะครับผู้ชมภาพอาจจะติดขัดนิดนึง นะฮะเดี๋ยวผมจะ เซตอุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะครับ ไปกันต่อเลยนะฮะคุณผู้ชม รางวัลนะฮะเลขหน้า สามตัว ได้แก่หมายเลขสองเจ็ดหนึ่ง สาม ศูนย์ศูนย์ ต่อมานะครับก็จะเป็นนะฮะรางวัล เลขท้ายสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัวได้แก่หมายเลข สองแปดสี่ แปดเจ็ดหก เอาละครับเดี๋ยวมาดูนะฮะเป็นการคำนวณเลขทดลองออกกันบ้างนะฮะคุณผู้ชม สำหรับการคำนวณเลขทดลองออกนะฮะ ก็ถือว่า สถิตินะครับตั้งแต่ต้นปีนะฮะก็มาดีนะฮะ เลขทดลองออกรางวัลที่หนึ่งนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะฮะคำนวณออกมานะฮะได้แก่หมายเลข สามสามหนึ่งหก แปดสี่ ต่อมานะฮะเป็นการคำนวณ นะฮะ รางวัลเลข ท้าย สองตัว ได้แก่หมายเลขสี่สาม ต่อมานะฮะเป็นการคำนวณ เลขหน้าสามตัว ได้แก่หมายเลข สองเจ็ดสอง แล้วก็หมายเลข สามศูนย์หนึ่ง ต่อมานะฮะเป็นการคำนวณ รางวัลเลขท้ายสามตัว ได้แก่หมายเลข สองแปดห้า แล้วก็หมายเลข แปดเจ็ด เจ็ด นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะ ทำภาพตรงนี้ให้ดูนะครับเพื่อให้ดูชัดเจนนะครับนี่นะครับก็ตามนี้นะคุณผู้ชมนี่นะครับ ก็มีข่าวสารดีๆมาแจ้งนะครับในวันที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นต้นไปนะครับฝนจะเริ่มมากขึ้นนะฮะข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะตัวนี้ก็เป็นข้อมูลจากการ จับของเรดาร์นั่นเองนะฮะคุณผู้ชม เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสุดท้ายนี้สิบนิ้วประกบนะครับพนมมือขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ